ทุกๆวันผ่านเหตุการณ์มากมาย ดีหรือร้ายคละเคล้ากัน ความจริงที่เหมือนความฝัน แต่ละวันโลกเปลี่ยนแปลงไป
สำหรับ พลังเพลงพลังศิลป์พลังใจครับเป็นโปรเจกต์ที่ เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมากแล้วต้องบอกว่าเราโชคดีที่เราได้รับโอกาสนะครับที่ทำโครงการนี้นะครับแต่จริงๆแล้วมันเริ่มจากว่าเป็นความตั้งใจของโน้ตตั้งแต่ส่วนตัวเลยครับที่อยากจะทำเพลงที่ส่งกำลังใจให้กับ ทุกๆคนนะครับที่ได้ยินได้ฟังบทเพลงที่เราทำเนี่ยครับให้ได้มีกำลังใจในช่วงที่โน้ตเชื่อว่าหลายคนอาจจะกำลังท้อแท้ไม่ว่าจะด้วยเรื่อง โควิดเองหรือเรื่องเศรษฐกิจที่ตอนนี้ทุกคนลำบากหมดนะครับ พอเราได้รับโอกาสตรงนั้นนะครับจากสำนักศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยทำให้เราอยากทำงานดีๆส่งกำลังใจให้ทุกคนนะครับก็เลยเป็นที่มาของการที่พยายามคัดเลือกบทเพลงที่ดีคัดเลือกทีมงานมืออาชีพเก่งๆทุกคนเลยแล้วก็รวมถึงได้เชิญศิลปินระดับชาติทุกๆคนมามีอาจารย์ธนิตนะครับพี่พฤษนะครับอาจารย์ดำรินะครับแล้วก็นักดนตรีมืออาชีพทุกๆคนเข้ามาร่วมในโครงการนี้ครับ เพลงเนี่ย ในโครงการพลังเพลงพลังศิลป์พลังใจเนี่ยครับประกอบไปด้วย หลายบทเพลงครับหลากหลายบทเพลงเราเลือกมาจริงๆทั้งหมดมี5บทเพลงด้วยกันนะครับแต่ว่า มั่นใจได้เลยว่าทุกบทเพลงมีความหมายเพื่อการส่งกำลังใจดีๆทั้งนั้นนะครับ ยกตัวอย่างแล้วกันครับอย่างเพลงทานตะวันที่รับเกียรติจากอาจารย์ธนิตเนี่ยครับให้ มาเล่นเองด้วยนะครับแล้วก็ได้ขออนุญาตไปยังอาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ด้วยนะครับทั้งสองท่านเป็นศิลปินแห่งชาติพอได้รับอนุญาตโอ้ดีใจมากที่ได้รับอนุญาตเอาเพลงนี้มาใช้ในโครงการนี้เพราะว่าเนื้อหาเพลงเองท่วงทำนองคำร้องทั้งหมดไพเราะทั้งหมดนะครับ มัน perfect มากสำหรับการส่งกำลังใจดีๆไปให้กับบุคคลที่เขากำลังท้อแท้ จะได้รู้ว่าจริงๆแล้วประเทศเรายังมีกำลังใจดีๆแบบนี้อยู่นะครับ เพลงแต่งใหม่ที่ทางพี่พฤษเองนะครับ ได้ช่วยเขียนขึ้นมาก็ชื่อเพลงพลังเพลงพลังศิลป์พลังใจเลย โปรเจกต์นี้ครับในภาพรวมเนี่ยมันมีความน่ารักนะครับมากยิ่งขึ้นนะครับมีสีสันที่ต่างไปเนื้อหามอบกำลังใจให้กับทุกๆท่านอีกเช่นเดียวกันนะครับ รวมไปถึงบทเพลงอีกบทเพลงหนึ่งนะครับ Auld Lang Syne หรือสามัคคีชุมนุมเนี่ยครับอันนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากที่ว่าพอเราได้ฟังถึงท่วงทำนองและคำร้องไม่ว่าจะด้วยเวอร์ชันไทยหรืออังกฤษนะครับมันทำให้เรารู้สึกว่าจริงๆแล้วความสามัคคีนี่แหละมันจะช่วยทำให้เรา เขาเรียกอะไรครับความสามัคคีนี่แหละมันช่วยทำให้ช่วยกำจัดความรู้สึกโดดเดี่ยวนะครับมองออกไปรอบๆแล้วเรายังมีเพื่อนฝูงเรายังมีพี่น้องเราเรายังมีกำลังใจอยู่รอบตัวเราอีกเยอะเลยดังนั้นเป็นอีกบทเพลงหนึ่งที่หยิบเลือกมาเพื่อที่จะมาถ่ายทอดความรู้สึกดีๆแบบนี้ครับต่อไปให้กับทุกๆคนเลยครับ
ทุกๆวันผ่านเหตุการณ์มากมาย ดีหรือร้ายคละเคล้ากัน ความจริงที่เหมือนความฝัน แต่ละวันโลกเปลี่ยนแปลงไป พื้นโลกนี้เหมือนกระดาษสีขาว ทุกเรื่องราวระบายสีสดใส สีมนแต้มปนกันไป ปลายน้ำใจเป็นอีกสีที่สวยงาม